เชิญเลยยาวๆกันไปเลยครับพบกับไบรท์วชิรเวชเชิญเลย มาเฮบอนที อานาฮิตาบูชา ใบเฟิร์นพัสกรครับ ปิงปองธงชัย และผู้กำกับนะครับพี่ตุ๋ยพฤกษ์เอมรุจิตครับ มา พี่ตุ๋ยขอเชิญทางด้านนี้เลยครับพี่ตุ๋ยเชิญเลย มาพูดคุยกันหน่อย สวัสดีทุกท่านครับเรียนเชิญนั่งได้เลย please take a seat มา รู้ว่าทุกคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะได้รับชมกันแล้วพี่ปิงปองว่าไงฮะ
เก้าอี้แข็งแรงไหมคะ
<laughs> แข็งแรงสิ แข็งแรงไม่แข็งแรงเดี๋ยว
จ๋า เลิศอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เออ โอเค มาครับขออนุญาตเริ่มที่ผู้กำกับก่อนเลย
ครับ
นะครับพี่ตุ๋ยครับอยากให้ย้ำแล้วก็เล่าให้ฟังกันอีกทีถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้มันพิเศษตรงไหนแล้วก็มันแตกต่างจากโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องอื่นๆยังไงฮะ
คือจริงๆเรื่อง Congrats My Ex เนี่ยครับมันมันมีส่วนผสมสำคัญสองส่วนที่ที่ทำให้รู้สึกว่า ตอนที่ทางเบเนโทรนชวนให้มาทำเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
เราไม่เคยทำเรื่องอย่างนี้มาก่อนคือส่วนแรกคือมีความ touch ใน
Touch
อ่า touch เพราะว่า เราทุกคนล้วนเคยมีแฟนเก่าครับ
อ่า
อ่าประโยคนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออจริงแฮะเราอยากทำเรื่องของแฟนเก่าไม่ว่าจะทางดีหรือทางร้ายก็ตาม อันเนี้ยน่าทำว่าเราทุกคนเออเนี้ยมันเป็นประโยคที่ผมว่าเราทุกคนเคยมีแฟนเก่าเนี่ยมัน touch และผมว่าทุกคนเนี่ยจะ touch กับเรื่องนี้ได้ง่าย
เราทุกคนเคยมีแฟนเก่าแล้วก็เราทุกคนอาจจะเคยเป็นแฟนเก่าของใครสักคน
ใช่
อ่า
อันเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออ เรื่องเนี้ยมันมีความ touch และมันมีความ mass แล้วแน่ๆหนึ่งอย่าง ส่วนที่สองคือนอกจาก touch แล้วเนี่ยมันยังมีความ escape อีกคือมันเป็นเรื่องของงานแต่งอินเดียที่มาแต่งที่มาจัดงานแต่งในเมืองไทย
อ่าฮะ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่โอเคมันเคยมีอยู่แต่น้อยคนที่จะรู้ว่ามันมีอย่างนี้อยู่แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะว้าวได้เพราะว่าเราเรายังไม่เคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในหนังอะไรเงี้ยครับ
อืม
ฉะนั้นพอมาส่วนผสมสองอย่างเนี่ยมันมีทั้งความ touching กับความ Amazing ของมัน escape ของมันเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันทำให้น่าสนใจมากๆครับมันก็ต่างจากหนังเรื่องอื่น
เออ เออ อ่าฮะแล้วก็ออกแบบไปในในรูปแบบของความน่ารักความโรแมนติกแล้วก็ความอารมณ์ขันอารมณ์ดี comedy ด้วย
ครับ
โรแมนติกคอมเมดี้นะครับผมแล้วเป็นไงมีความท้าทายไหมครับเพราะว่ามีนักแสดงไทยนักแสดง Indian ด้วยนะครับร่วมฉากกันร่วมโปรเจกต์นี้อ่ะคือคือมันมันต้องเวิร์กช็อปก่อนหรืออะไรยังไงไหมฮะ
ก็ตอนแรกก็หนักใจครับเพราะเอ๊ะเราจะ
หนักใจเลยเหรอ
เราจะคุยกันภาษาอะไรดีนะมีมีทั้งไทยอังกฤษเอ๊ะเราจะเพิ่มฮินดีเข้าไปด้วยดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
แต่ว่าผมว่ามันเป็นส่วนผสมที่มันทำให้มันทำให้ว้าวเข้าไปใหญ่อะครับในการในการแบบเฮ้ยเรามีนักแสดงอินเดียด้วยมีนักแสดงไทยด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่โชคดีที่ว่าก่อนเริ่มอะเรามีการเวิร์กช็อปกันก่อนพอเวิร์กช็อปอะมันก็ทำให้ทุกอย่างมันไหลลื่นได้ง่าย
โอเคก็เวิร์กช็อปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายทำก็ราบรื่นเลยนะครับนี่มาที่พระนางของเรากันบ้างดีกว่านะฮะคุณเบลล่าคุณไบรท์
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะนี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
งานแรกเลย
งานแสดงเรื่องแรกด้วยกัน
ที่แสดงด้วยกัน
งานแสดงเรื่องแรกด้วยกันเลย
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างมีแบบเข้าเข้าฉากแล้วเขินไหมหรืออะไรไงไหมฮะ
คือมันต้องเขินอยู่แล้วด้วย situation ที่เจออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ส่วนมากก็ไม่ได้จะเป็นเชิงเขินแต่ว่าจะเป็นแบบ
สนุกมากกว่า
ใช่สนุกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกวนกันมากกว่า
อืมมีความเป็นคู่กัดมีความที่แบบว่า
เพราะว่า
<laughs> เอาเหรอ
เพราะว่าเราอ่ะคือมาจัดงานแต่งงานให้แฟนเก่าโดยชวนแฟนเก่ามาช่วยจัดงานด้วย
<laughs> นี่แหละมันเลยปวดตรงนี้แหละเออ
นี่ก็คือแบบเออมาช่วยงานเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อืม
ไบรท์ล่ะเป็นไงบ้างเขินไหมมีแบบว่า
รู้สึกเป็นเกียรติครับ
รู้สึก อืมให้เกียรติเสมอ
ใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกครับเราเขาเรียกอะไรอะเหมือน
อ่าฮะ
เราก็เห็นพี่เขามาตั้งตั้งนานเรายังเคยมาถ่ายรูปเดินแล้ววันนี้เราได้มาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบดีใจรู้สึก
อ่าฮะ เฮ้ย
รู้สึกว่าแต่จริงๆเขาเรียกว่าไงอะเหมือนแต่พอทำงานด้วยกันจริงๆมันง่ายกว่าที่คิดจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมาก
อือหือเนอะก็ลงตัวมากๆแหมแค่ชื่อก็ลงตัวมากเบลล่าไบรท์นะฮะดูแค่ชื่อก็ดูมีเคมีละ <laughs> แล้วเป็นไงฮะฉากเต้นเมื่อกี้พี่ปิงปองกับพี่เฟิร์นก็แบบว่าโบลสุดฤทธิ์อยากคุยกันต่อเรื่องแบบฉากเต้นเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีซ้อมกันเยอะมากถ่ายก็นานมากเหรอฮะเล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนแรกอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะมีฉากเต้นในหนังของเราโดยที่มีเราเต้นด้วยเพราะว่าคือเท่าที่อ่านบทอ่ะมันไม่มี situation ไหนที่แบบมันจะเหมาะสมให้เราไปเต้นแต่ว่าเขาก็ทำจนได้อ่ะ
<laughs> เหรอ
ใช่เขาทำจนได้จนแบบเราซ้อมกันเยอะมากหลายรอบมากก็คือชาวชาวอินเดียก็คือบินมาซ้อมมาเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ๆครับ ใช่
เหรอ
ใช่มันแบบเรื่องใหญ่เบอร์นั้นเลยแล้วก็ดึงบอลิวูดมาทำทั้งหมดทั้งเรื่องของ
เออ
production
อืม
เรื่องของเพลงเรื่องของการออกแบบท่าเต้นแล้วก็เขาก็กำกับในวันที่เต้นด้วย
โอ้โหอย่างนั้นก็ต้องเป๊ะ
ครับ
ใช่เป๊ะมากยาก
ยากยาก
ไปมากเลย
มาก
เขาเรียกอะไรอย่างซีนมันอลังการมากมันมีคนเยอะไหนจะคิวกล้องต่างๆแค่ให้ผมเต้นได้ถูกทุกรอบนี่ก็ยากแล้วต้องเต้นถูกพร้อมกับกล้องแล้วก็ทุกคนต้องถูกพร้อมกันอะไรเงี้ยมันก็เขาเรียกอะไรแต่สุดสุดท้ายแล้วคือพอได้เดินไปดู
เหรอ
footage หลังกล้องอะไรเงี้ยครับคือทุกอย่างมัน เออมันคุ้มเหนื่อยว่ะมันมันอลังการแล้วก็เนี่ยตื่นเต้นมากๆที่จะได้ดูแบบ
เออ
complete เพราะอย่างที่บอกผมยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เลยก็เห็นแค่แค่เป็นแบบเป็น
เออ
cut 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 ตอนเราถ่ายแต่เนี่ยรอดูตอนที่มันแบบ
อ่าฮะ
ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์ครับ
แล้ว skill การเต้นแต่ละคนเป็นไงบ้างครับ ไหนคอมเมนต์ skill การเต้นของกันและกันหน่อย
ครับ ก็จริงๆอย่างที่บอกครับเราถ่ายกันสองวัน
อ่าฮะ
ถ้าผมเต้นถูกอาจจะเต้นแต่วันแรกแล้ว
เอามันก็คือมันอาจจะเป็นเพราะ
ใช่
ไม่ไม่คิวเยอะคิวเยอะคัดมันเยอะใช่ครับเพราะว่าเขาอยากให้เหมือนแบบมีทั้งมุมกว้างมุมแคบมีคืออย่างที่บอกเป็นซีนที่อาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็อลังการจริง
เออ
แล้วก็มีการเล่าเรื่องผ่านการเต้นด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ฉะนั้นคือ choreograph ก็จะต้องอธิบายให้เราฟังว่าท่อนเนี้ยมันแปลว่าอะไร
ๆอืม
เราจะต้องสื่อสารแบบไหน
ใช่ไหม
คือเขาอะโค้ดเรา
อืมเต้นอย่างเดียวก็ยากแล้วใช่ป่ะ
ทุกทุกประโยคเลยอะ
ต้องเล่นและเล่าเรื่องด้วย
เราต้องจำ blocking เราต้องมีอารมณ์เราก็แบบต้องหมุนไปด้วย
อ๋อฮะ
ผ้าต้องสวยผมต้องไม่กระจาย
เออ
อืม
มีแบบการเอาลมเป่าอีก หน้าก็ต้องมองกันแบบตาก็แห้งอย่างเงี้ย หลายอย่างมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวนะเราเต้นแบบ Indian dance อะเนอะมันไม่ใช่แบบการเต้นทั่วไปเนอะ
ค่ะ ตอนแรกเราอะกดดัน เพราะว่าเราอะก็คิดว่าแบบฝั่งนู้นอะเขาจะมาแบบเฮ้ยจัดเต็มอลังการ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนจริง
อ๋อฮะ
ๆ มันยากสำหรับทุกคนเลย เพราะว่าอันนี้มันคือเป็นการแบบเหมือนคิดท่าเต้นขึ้นมาใหม่
โอ้ อืม
เขาก็จะต้องเวิร์กช็อปไปด้วยกันกับเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาก็ต้องจำเหมือนเราเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
แบบบางทีบางอันแบบเต้นแล้วแบบเออดูยังดูแบบไม่เข้ากันอ่ะบางทีเขาปรับอะไรเงี้ยมันเลยเขาเลยเขาเลยมันละเอียดมากๆครับ
เออ อ่าฮะอ่าฮะนี่ถามไหนๆมีชาวอินเดียนอยู่ตรงนี้แล้วต้องถามเขาเลยเดี๋ยว We were talking about their dancing skills, so we would love to ask you <laughs> you both, how are their dancing skills?
Well, uh, very honestly, I didn't think uh, this was their first time dancing.
Really?
Yeah, I mean, Bright and Bella, they were very comfortable dancing in front of steps.
โอ้บอกว่าเต้นได้ดีมาก
They're fabulous.
โอ้โห
And we'll see that on screen soon.
อ่าฮะ
Don't expect anything.
<laughs> Don't expect อย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง And Hina, what about you?
Um, I remember having a conversation with Bella, and I told her that uh, I never thought that this is your first time doing an Indian dance form.
เออ
You're so fab.
ทั้งคู่คือตกใจว่าแบบเฮ้ยนี่คือการเต้นครั้งแรกเห
And
รอ
actually, both of them were fab, which is so fab.
โอ้ โอ้ อ่าฮะ So the the two on the right hand side, very fabulous, right?
Yeah.
What about the two on the left hand side?
ถ้าอยากได้ความจริงมาทางนี้ค่ะ
ฟังนะคะ
<laughs>
ถ้าอยากรู้ความจริงมาปีกนี้ค่ะ
ทำไม
คือจริงๆอ่ะไอ้ที่ซ้อมเต้นอ่ะจริงอย่างที่อย่างที่พี่ไบร์ทพี่พี่เบลล่าบอกก็คือเราซ้อมกันหนักมากก่อนที่เราจะได้ไปถ่ายฉากจริง
เออ
ๆแต่จริงๆมันจะมี
เออ
rank มันมีเขาเรียกว่า rank skill ความสามารถในการเต้นอยู่และอย่างอินเดียสองท่านเนี่ยเขา
อ่ะแบล็กเอ
โอ้แน่นอน
rank A อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเขาคือทีเดียวแล้วเขาพรึสได้เลย
อ่ะแน่นอน เออเออ
เหมือนดี เอ็น เอ ของอินเดีย
แต่แต่
ผมให้เขาเอได้เหมือนกันนะ
อ่ะเนี่ยสองคนไหนมาเฮียกับกับแอนนาเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ rank A แล้วแต่มันจะมาที่ประมาณ
เออ
B
เออ
B เนี่ยอ่ะเบลล่าเบลล่าเขาหัวไวเขาสามารถเต้นเขาพลิ้วไหวเขาสวยงามได้
เออ
ไม่น่าเชื่อบุคคลที่นั่งด้านขวาดิฉัน อยู่ B นะครับ
ไอ้
skill การเต้นเขาอยู่ B นะครับ
เฮ้ย
ส่วนผมเนี่ยผมงูงูปลาปลาผม C อยู่แล้ว แต่อีกคนหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึง D ลบครับ
เคยเห็นไหมในช่วงแรก อันนี้ในช่วงแรกนะ
มันเหลือใครบ้างนะ
คือว่าเคยเห็นคนที่ว่าขาเดินอ่ะซ้ายก้าวที่จริงอ่ะธรรมชาติคนอ่ะต้องไปอย่างนี้ถูกไหมคือเต้นไปอย่างนี้เลยซ้ายธรรมชาติขาไปในทางเดียวกันครับ
แล้วปกติไม่ค่อยกินข้าวกินปลานะ เวลาไปซ้อมเต้นพักกินข้าวยังพี่
จ้า
ทุกห้านาทีพักกินข้าวยังพี่
เหมือนใจมันล้า
ส่งมาให้หิวเลยนักหนา
ช่วงอะไร
มันไม่ได้อะ
ใจมันไม่ได้ แต่ก็สู้นะเพราะว่าเราต้องซ้อม
เฮ้ยเขาสู้มาก
ใช่เขาซ้อมกันเยอะเนอะเบลเนอะยังไง
ใช่
ผมมาซ้อมเยอะสุดผมว่า
ใช่
ใช่สิ
ใช่อะไบร์ทเออ
แต่ว่าพอถึงวันจริงแล้วก็เวลาที่เขาซ้อมๆไปเนี่ยเราเห็นพัฒนาการ คือไอ้พัฒนาการมันต้องไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ความสู้อ่ะเขาก็สู้ของเขาไปได้
เออเออนึกออกนึกออก I mean, we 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 still can't move on from the topic of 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 dancing because it's so special and it's so challenging for them. But like you said, they were very good, right?
Absolutely.
Uh-huh. Can you share with us your experience working with Thai crew, Thai cast? Right here.
Very honestly, coming to a different country where language is a big barrier, I guess uh, this isn't something I even thought about.
Mm.
That's how good they were, that's how professional they were, that's how uh, comfortable we were made to feel.
Uh-huh.
Because uh, not for once we felt like, ah, God, I gotta go back home. Rather, we were like, oh, I don't wanna go back home.
Oh. Oh, really? You enjoyed every bit of it?
Yes.
Uh-huh. ว่าไงครับไบรท์
We take care of him so well.
อ๋อ ดูแลอย่างดีนะ โอ้เป็น
ทุกอย่างที่มาเฮียพูดอ่ะ
ความจริงแล้วเหรอ
แปล
คือว่าเวลาที่เรากินหอยนางรมเนี่ยเราต้องแนมอ่ากระถินด้วยค่ะ แล้วก็แนมกระเทียมตามอร่อย
เป็นไง เป็นไง แซ่บ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่มาแอบพูดเรื่องหอยนางรมเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนาะใช่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ถามว่าแบบว่าเอ้ยการทำงานกับทีมไทยเป็นยังไงบ้างเขาบอกจริงๆก็โอ้โหมีความท้าทายเรื่องภาษาเนี่ยแหละแต่ว่าแต่ละคนน่ารักมากๆแล้วอย่างที่ไบรท์บอกดูแลอย่างดีเนาะเขาก็ไม่มีความรู้สึกอยากกลับบ้านเลย enjoy กับการอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานนะครับ Anahita, what about you? Your experience of working with Thai crew and and everyone?
Uh, as I've said this before, I've always felt, uh, it has always felt like home. I never felt like I was in a different country
อืม
because all of them were super warm and welcoming, and uh, it was a fabulous experience working with all of you all.
โอ้เขาบอกดีใจมากเหมือนเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งเลยอะ happy มากๆที่ได้ทำงานกับทุกคนนะฮะแน่นอนโดยเฉพาะคุณปิงปองเนาะ
จ๊ะ
เนี่ย <laughs> ทราบมาว่าคนนี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นใช่ไหมฮะพี่ตุ๋ยครับคือแบบเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์
ทูตสัตวไมตรี
โอ้โหคำนั้นเลยใช่ไหมเป็นทูตเลย
ยมมาทูตค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แต่ยังไงเล่าซิเราแบบว่าคอยแบบว่า
น่าจะเป็นทูต
take care ประสาน take care ถูกไหมดูแลเรื่องความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ คือที่จริงเขาก็ enjoy กันอยู่แล้ว แต่ว่าสันดานค่ะ มันเป็นคนที่โตแบบ I born in a casino you know คือโตท้ายซอยแล้วก็แบบชอบบรรยากาศวงไพ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เล่นไพ่กันนะ แต่แบบอยากให้ทุกคนแบบ enjoy เชื่อมโยงกันก็เลยแบบหาเรื่องมา entertain หาเรื่องมาพูดคุยพูดหัวกันให้มันแบบสนุกสนานในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่มีพรมแดนทางภาษาเลย
อ่า ไม่มีเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่แฮงบอกว่าแบบอ่ะเรื่องภาษาจะเป็นแบบว่าทำให้แบบสื่อสารกันยากหรือเปล่าจะเป็นปัญหาหรือเปล่าแต่ปิงปองอ่ะคือสามารถอยู่ดีๆก็คุยกับมาเฮดได้เป็นเว็บเป็นเวรได้คุยกันนานเลย
เออปัญหาใช่ใช่ใช่ ได้เลยอ่ะ
เก่งนะอ่ะลองสาธิตดูว่าเอาปกติเวลาคุยกับมาเฮคุยยังไงบ้าง
เออ
You like eat banana I know. You name อ่ะ today อ่ะ I forgot your name. I I say you not Ann I say you banana.
Because you eat a banana every day, you not eat meat อะ
คุยกันยาวทั้งวัน
ประมาณนี้เลย
บานาน่าเรื่องอะไร
ไปเรื่อยเปื่อย
เหรอ
แล้วมีชื่อให้มาแฮด้วย
มาแฮได้
ชื่อไทยนะ
คือมา แฮ
Thai name Thai name
Thai name เนี่ยคือมาแฮอ่ะบางทีก็คือมาหาดคิดว่าว่านางขายครีมไหมหรือว่าอะไร แต่ไม่ใช่นะ
เออเออเออ
ไม่ใช่หนังไม่ใช่หนัง คือว่าที่จริงก็คือมามาหาด I I can't speak, it's very hard for me. I I see you read your name โอ้พี่หมีมันเหมือนพี่หมีแล้วตัวเขาบึกบึกมัน feel เสียว feel แบบแอบอิงพี่หมีอย่างเงี้ย you know เสียว
เลยเรียกเขาว่า
พี่หมี
แล้วแอนนามีชื่อไทยเหมือนกันแอนนา
เออเหรอ
ยายอะไร
เยกล้วยอ่าเพราะว่า
พี่หมีกับยายกล้วยเนาะ เออ
she like a eat banana, she not eat แบบว่า meat อะเนาะ
เออ คือชื่อไทย
Comment on that.
I right I I I am not sure where this is going either, <laughs> but he loves you. He loves you both and enjoy your presence <laughs> in
We love him too.
<laughs> เขาก็รักคุณเหมือนกันเนาะบอกว่าคุณปิงปองรักเขาเออ
You so beautiful.
<laughs> เออเอ้าพี่เฟิร์นแชร์ให้ฟังหน่อยนี่คือเป็นก๊วนของพี่เบลล่าใช่ไหม
ครับ
ยังไงฮะแล้วคือแบบความพิเศษของเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยในมิติของแบบเฮ้ยมันคือ comedy ไทยผสมกับความเป็น Indian อ่ะ
ใช่ค่ะ คืออย่าง comedy ไทยในภาพยนตร์หลายเรื่องหรือว่าซีรีส์หลาย ๆ เรื่องอย่างเงี้ยทุกคนก็จะอย่างเราก็เข้าถึงง่ายในมุกตลกต่างๆ หรือในแก๊กต่างๆเงี้ยแต่พอมันมีกลิ่นอายของความเป็นอินเดียเข้ามาผสมด้วยเนี่ยมันเลยทำให้เรื่องนี้ดูมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น
เออ
เรื่องขององค์ประกอบต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากแต่งงาน
ฉากแต่งงาน
ฉากแต่งงานที่ เอาตรงๆ แค่เฟิร์นเป็นคนไทยเฟิร์นยังไม่เคยสัมผัสการแต่งงานแบบอินเดีย
เออ
เราไม่รู้มาก่อนว่าเขาแต่งกันแบบสามวันสามคืนอยู่กันอย่างนั้นเต้นกันอยู่อย่างนั้น ไม่ทำอะไรเต้นกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเราก็รู้สึกว่าแบบเราได้มีส่วนหนึ่งทั้งๆที่เราไม่ได้เคยไปงานแต่งอินเดียหรอกแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยได้ซึมซับวัฒนธรรมที่น่ารักของเขา
เออ เออ
รวมถึงวัฒนธรรมการจัดงานแบบไทยบ้านเราด้วย ในการต้อนรับหลายๆอย่างเรื่องครอบครัวอะไรพี่ไบร์ท
คุณไบร์ทอยากพูดอะไรบางอย่าง
ผมแบบ ผมทำงานกับเขามาจนปิดกล้องไม่เคยเห็นเขามีสาระขนาดนี้
พี่เฟิร์นฮะ
ปกติเป็นยังไงจ๊ะพี่เฟิร์นเขาเป็นยังไง
ใช่
อึ้งเหรอ
อึ้งอึ้งวันนี้เมื่อกี้แบบเฮ้ย
เฮ้ยแบบ key message ครบอย่างเงี้ยเนาะเออ เออ
ใช่ใช่อยาก
ชอบหน้าไบรท์นี่เรื่องจริงเลยเนี่ยหน้าคือแบบ inner จริงแล้วเนี่ยโอ้
ใช่อยากให้ไปอยากให้อยากให้เปิดใจดูภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะ เพราะว่าในในความน่าสนใจของเรื่องนี้มันมีหลายองค์ประกอบหลาย element มากๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่ไบร์ทพี่เบลล่าหรือว่าตัวนักแสดงอินเดียก็ดีหรือความสนุกสนาน
เออ
ความขบขันในเนื้อเรื่องรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ ที่สองประเทศมีร่วมกัน ก็อยากที่จะให้เอ่อดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะคะ
feel ซูมอ่ะ feel ซูมอ่ะของจะตกแล้วซูมซูมอ่ะรอเลย
รอเลยนะรอเลย
ดีไหมไม่รู้พูดไปก่อน
เออ oh my God. Uh, we were talking about how special Indian weddings are. Can you share with us? I mean, why is it so much fun and takes up so many days?
Whenever in India we get married, it's not about just two people getting married, it's two families coming together,
เออ
family being born.
อ่าฮะ
And uh, we take seven rounds around the holy fire.
อ่าฮะ
It's more than one life, it's about seven lives till eternity.
อ่าฮะ
So you can't celebrate all of that in one day.
อื
So it's a festival.
ม เป็น festival เลยนะเขาเขาบอกว่ามันมันไม่ใช่สำหรับแค่คนสองคนนะฮะมันคือสองครอบครัวแล้วมาเฉลิมฉลองกันแล้วพูดถึง Seven Lives เหมือนแบบเจ็ดชีวิตและเฉลิมฉลองให้กับทุกๆชีวิตเลยนะโอ้โหมันจะเกิดขึ้นในวันเดียวได้ไงมันก็ต้องทุกๆวันเลยนะครับ Miss Anahita คุณกล้วยคุณกล้วย
กล้
<laughs> that's that's your Thai name now <laughs> คุณกล้วย
วย
um, <laughs> what do you think Thais and Indians have in common?
I think our culture is very similar, be it um, the spirituality aspect or uh, the language. A lot of names in Thailand are actually Sanskrit or Hindi names,
เออ
which is, yeah, just like Rani.
เบลล่า รานี เออใช่
ราณีก็เป็นภาษาอินเดีย
right
<laughs> Which was one of the reasons why we never felt like we were in Thailand and not in India. We always felt that um, similarity
อื ม
which India and Thailand has.
เนอะเมื่อกี้แบบถามถึงเรื่องแบบความความเหมือนของความไทยกับอินเดียนะเขาบอกว่าจริงๆมีหลายหลายมิติมากเนอะทั้งในเรื่องของเอ่อความเชื่อแล้วก็ในเรื่องของภาษาด้วยนะอย่างชื่อพี่เบลล่าอย่างนี้เนอะใช่ไหมอ๋อฮะโอ้สนุกสนานแน่นอนจะได้รับชมกับความพิเศษนะฮะความไทยมีกลิ่นอายของบอลิวูดด้วยนะครับพี่ตุ๋ย
ครับ
เชื่อว่าตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับ Prime Video ฮะ
ก็จริงๆจริงๆก็ต้องต้องบอกว่าดีใจมากครับเพราะว่าเพราะว่าทำให้ Prime Video ทำให้ผลงานของพวกเราที่พวกเราตั้งใจทำทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยที่เป็นบทจนมาถึงเป็นหนังออกมาเนี่ยมันทำให้ออกไปสู่สายตาคนทั้งโลกได้ครับคือมันไม่ใช่แค่ดูแค่เฉพาะคนไทยเมืองไทยมันไปทั้งประเทศนู้นประเทศนี้ซึ่งทำให้ผมว่ามันเป็นที่น่าชื่นใจแทนทีมงานทุกคนแล้วก็แทนนักแสดงด้วยครับ
อือหือ อืม
มันก็เลยสร้างความตื่นเต้นให้เราว่าเอ๊ะวันเดี๋ยวจะฉายแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะคนทั้งโลกจะคือตอนแรกเราจะกะแค่ว่าเอ๊ะคนไทยจะเป็นยังไงอันนี้มันกลายเป็นว่าคนทั้งโลกจะรู้สึกยังไงกับหนังเราไหม
เออ เนอะทั่วโลกเลยนะฮะสิบหก
ใช่ ใช่ครับ
พฤศจิกายนนะฮะสตรีมมิ่งทาง Prime Video
ครับผม
อ่าขอบคุณพี่ตุ๋ยครับอ่ะเดี๋ยวให้ตัวแทนนักแสดงสองท่านละกันนะฮะพี่เบลล่าและพี่ไบรท์ฝากหนะครับกับ Congrats My Ex ครับ พี่เบลล่าครับ
ครับผมฝาก Congrats My Ex ด้วยนะครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับก็อย่างที่พี่ตุ๋ยบอกครับไม่ใช่แค่พวกเรานักแสดงตรงนี้นะครับแต่ทีมงานทุกคนรวมไปถึงเบื้องหลังทุกๆคนเลยพวกเราเต็มที่กันมากๆพวกเราทุกคนมีความสุขกันมากๆตอนที่เราทำงานเนี่ยอย่างเห็นบรรยากาศกันตรงนี้ว่าพวกเราเฮฮากันแค่ไหนแล้วก็เชื่อว่าในหนังจะไม่แพ้ตรงนี้แน่นอนครับผมยังไงฝาก Congrats My Ex ด้วยครับ Prime Video สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ
พี่ไบรท์ครับพี่เบลล่า
ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นการร่วมมือกันละกันเนาะของทีมทั้งทีมไทยทีมต่างประเทศ คือทุกคนตั้งใจทำงานกับโปรเจกต์นี้มากๆอะค่ะแล้วก็เชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ในใจคนดู แล้วก็เป็นความสุขให้กับคนดูได้ยังไงก็เออ enjoy แล้วกันนะคะกับ Congrats My Ex ค่ะ
อ่าได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับการฝากเป็นเวอร์ชันภาษาไทย เวอร์ชันภาษาอังกฤษกันหน่อยดีกว่า เชิญพี่ปิงปองครับ
Yes, everybody is trapping Congrats My Ex. Every star X Y Z A B C D E F G S K C Thailand Caribbean Nana Patpong and Siam. Thank you very much for watching Prime Video.
Yes ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเหล่านักแสดงและผู้กำกับด้วยครับ Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่านะครับ โอ้โห คุณมาแอร์กุมขมับกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้อ่า ขอบคุณมากครับ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันมาแล้วเดี๋ยวมา